ชมนะครับพระองค์นี้นะฮะก็เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วยุคต้นเลยนะฮะ ยุคที่ลองผิดลองถูกกันนะฮะนะฮะซึ่ง เขาก็จะนำตะกั่วเนี่ยเอามาทดลองทำก่อน นะฮะว่า พระจะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะอันนี้เก็บไว้ที่บ้านนะครับก็เก็บไว้นานแล้วก็จนกระทั่ง มีไข่ของตะกั่วออกมาขนาดนี้นะฮะก็เก็บจนลืมแล้วไม่ได้มาดูกัน นะฮะนี่นะครับ นะฮะเนี่ยนะฮะ อ่านะครับเนี่ยนะฮะก็เป็นงานช่างหลวงนั่นแหละครับนะฮะแต่ว่าเขาก็ลองทำเนื้อตะกั่ว นะฮะออกมาก่อนนะฮะ ก็เหมือนกับที่เขาเรียกกันว่า อ่าเนื้อตะกั่วลองพิมพ์อะไรทำนองนั้นนะครับนี่แต่อันนี้คือพระยุคต้นเลยนะครับพระยุคต้นจริงๆนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ย อันนี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับก็เป็นพระยุคต้นอีกเช่นกัน นะครับเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ นะครับซึ่งก็ ปัจจุบันก็หาชมได้ยากละครับนะฮะนะ นะฮะพระที่ ที่เป็นพระยุคต้นจริงๆของอ่าพ่อเงินท่านนะครับ นะฮะ นะครับเนี่ยก็จะเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วต่อจากนั้นมาเนี่ยนะฮะเขาก็ เอามาพัฒนานะฮะ ก็อ่าเป็นเนื้อ อ่าตะกั่ว นะฮะใส่เงินใส่อะไรพวกทองขาวอะไรพวกนี้นะฮะก็ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับนะฮะเนี่ยนี่ก็ยุคต้นเหมือนกันฮะเนี่ยนะฮะหลังจากที่เขาทดลองทำเนื้อตะกั่วออกมาเขาก็สร้าง เนื้อ <coughs> เนื้อแบบเนี้ยนะครับออกมานะฮะถ้าทางตามหลักนักวิชาการเขาก็จะบอกว่า เป็นเนื้อทองขาวนะครับนะฮะเนี่ยแต่ก็เป็นเนื้อโลหะผสมนั่นแหละครับ นะฮะนะครับเนี่ยนะครับ เราก็ เอามาให้ดูกันนะฮะว่า เนี่ยนะครับพระยุคต้นจริงๆนะฮะ นะฮะ เนี่ยเนื้อตะกั่วในยุคต้นจริงๆนะครับนะฮะน้อยคนที่จะมีนะครับ ลองพิจารณาไปดูตามหลักความเป็นจริงแล้วกันนะครับ